ยกย่องเบิร์ด ธงไชยเป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี 2565 ขอแสดงความยินดีกับเบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์ ได้รับเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี 2565 หลังคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ได้แถลงข่าวประกาศผลการคัดเลือกศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช 2565 ซึ่งมีบุคคลที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติจำนวน 12 คน โดยทางเบิร์ด ธงไชยได้เปิดใจหลังจากได้รับการคัดเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติ ว่าพี่เบิร์ดขอขอบคุณสำหรับการได้รับเกียรติยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช 2565 สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากลขับร้อง รางวัลนี้ส่วนหนึ่งเกิดขึ้นได้เพราะแฟนเพลงที่สนับสนุนผลงานของพี่เบิร์ดมาโดยตลอดด้วยครับ พี่เบิร์ดขอบคุณมากๆครับ ภายหลังการประชุมคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ครั้งที่ 3/2566 โดยมีนายวิษณุ เครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ประธานกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติเป็นประธานในการนี้